สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็พามาดูบอนสีกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ฝนตกเป็นวันที่2แล้วนะคะ วันนี้นะคะไม่ได้มาทำคลิปแนะนำการปลูกหรือว่าวิธีอะไรเกี่ยวกับบอนสีนะคะ วันนี้พามาดูเฉยๆนะคะ ก็จะมีบอนหลายๆตัวนะคะ ที่มีใบแก่นะคะ นี่พอใบแก่แล้วเจอน้ำฝนเข้าไปนะคะ นางก็จะแบบว่าเน่าๆอย่างนี้นะคะ ก็ ถ้าเรามีเวลานะคะ ก็เข้ามาดูนะคะ เช็คดูว่ากิ่งก้านบอนสีใบบอนสีของเรานะคะ มีกิ่งที่เน่าไหมใบเน่าไหมถ้ามีนะคะ ก็สามารถดึงออกได้เลย ถ้าเราไม่ดึงนะคะ ใบนี้มันก็จะเน่าติดกับใบที่สวยๆอยู่นะคะ มันก็จะทำให้เกิดเชื้อราติดใบอื่นไปด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นเพชรพันล้านนะคะ พุ่มอย่างใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ ใบนี้นะคะ มันก็เน่า ก็เด็ดออกดึงออกไปได้เลยอันนี้จะเป็นกิ่งแก่นะคะ นี่นะคะ อันนี้เอาไปแช่น้ำเอาไว้ได้นะคะ เป็นกิ่งค่อนข้างแก่นะคะ อาจจะทำให้เกิดหน่อและรากได้นะคะ อันนี้ถ้าเสียดายก็นำไปแช่น้ำเอาไว้ได้ หรือว่า เอาไปแช่กระทรายเอาไว้นะคะเพื่อนๆ เผื่อนางจะออกรากนะคะ แต่ถ้าเรามีจำนวนเยอะแล้วเราก็ไม่ต้องเก็บเอาไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็กิ่งนี้นะคะ ก็แก่ด้วยนะคะ แล้วก็ใบนางเน่านะคะ เนี่ยถ้าเราไม่ดึงออกนะคะ เนี่ย ใบเน่าใบที่ว่ามันเน่าๆมันก็จะติดกับใบอย่างเงี้ยเผลอๆก็จะทำให้ใบนี้ติดลามแบบเชื้อราไปด้วยนะคะ แล้วก็เน่าด้วยนะคะ อันนี้ก็ดึงออกไปเลยค่ะ นี่ก็กิ่งแก่เหมือนกันนะคะ จะบอกว่าเพชรพันล้านต้นนี้นะคะ พุ่มอย่างใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเราลื้อไปรอบเดียวนะคะ เราดูนางแตกกอแตกพุ่มแบบเยอะมากนะคะ อันนี้เราตัดหัวจอมไปนะคะเพื่อน พอตัดหัวจอมไปแล้วก็ลูกๆที่ว่าข้างหัวจอมนะคะ ก็แย่งกันแตกพึบพับสวยมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นไก่ตัวงามนะคะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ดูนะคะ มันจะกินทั้งใบเลยนะคะ เจ้าหนอนตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ เป็นศัตรูของบอนสีนะคะ ทำลายได้เลยนะคะ อันนี้ ไม่กล้าจับเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะ ถ้าเราไม่เห็นนะคะ มันจะกินจนตัวอ้วนตัวใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ บอนสีของเรามันก็จะ ใบหายไปเลยนะคะ นี่นะคะ ไก่ตัวงามกำลังเริ่มกัดสีสวยๆนะคะ นี่จะเป็นสีออกส้มๆหน่อย เสียงเด็กน้อยเล่นน้ำนะคะ ส่วนทางด้านนี้อันนี้เราเพิ่งไปยกมา เป็นสอพิญญาที่อยู่ใต้ ต้นไม้ที่มันเป็นไม้พุ่มใหญ่นะคะ อันนี้เราไม่เห็น โดนแมลงกัดกินนะคะนี่แมลงกัดกินใบ อันนี้จะเป็นพวกที่ว่าเราเลี้ยงนอกตู้แล้วมันยุบลงไปนะคะ แต่ว่านางกำลังเริ่มแตกขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยค่ะเพื่อน นี่นะคะ ก็ สอพิญญานี่เราก็มีจำนวนนะคะ แล้วก็กำลังแบ่งทยอยขายเหมือนกันนะคะ บอนสีสอพิญญานะคะ เป็นไม้ในตระกูลผู้ชนะสิบทิศนะคะ ใบสีแดงสดนะคะ ใบเป็นมันสวยมากค่ะตัวนี้ เดี๋ยวจะขึ้นรูป ต้นแบบว่าใหญ่เต็มที่แล้วนะคะ ใบสมบูรณ์เต็มที่ให้ดูนะคะ เพราะว่าตัวนี้สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆสอพิญญาผู้ชนะสิบทิศนะคะ ส่วนนางเสือดาวเรานะคะ นี่ก็ใบ ไหม้นะคะ อันนี้เราก็ดึงออกไปได้เลยค่ะเราไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ กิ่งก้านนี้นะคะ ถ้าไม่เจอน้ำฝนนี่ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าเจอน้ำฝนปุ๊บนะคะ ตรงนี้จะเริ่มนิ่มเริ่มเน่าแล้วก็ไปเกาะกับใบอื่นนะคะ จะทำให้ใบอื่นไม่สวยด้วยนะคะ นี่นางเสือดาวนี่ อันนี้จะเป็นไก่ทองประเสริฐนะคะ กัดสีสวยๆเลย อันนี้จะเป็นชมพูทั้งใบเลย แจ่มมากเลยนะคะ หนุมานถวายแหวนค่ะ สีชมพู หวานๆเช่นกันเลยนะคะ ขนาดจันประกายดาวนะคะนู่นอันนู้นกระถางใหญ่ ยังเจอเชื้อรานะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะต้องฉีดยานะคะ แล้วก็เอากิ่งก้านหรือใบที่เป็นเชื้อรานี้ออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นมันจะลามนะคะ แต่ถ้าเป็นบอนที่อยู่ในตู้นะคะ จะไม่ค่อยเจอปัญหา พวกนี้นะคะ เพื่อจะไม่มีอาการใบไหม้หรือเชื้อราเกาะกินใบอะไรนี้จะไม่ค่อยมีนะคะนางจะสวยอยู่ในตู้ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกมุมนึงนะคะ ที่เราตั้งวาง บอนสีเอาไว้นะคะ นี่จะเป็น ชายชนไม่ป้ายนะคะ ไม่มีป้ายเลยนะคะ มีแค่แบบว่าชมพูละเลื่อยอย่างนี้นะคะ ก็ปล่อยนางไปนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลอง ชายชนต้นนี้เดี๋ยวเราจะลองผ่าหัวดูนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราตัดใบทิ้งแล้วยังไม่ป้ายนะคะ ลองผ่าหัวดูนะคะ นางอาจจะกลับมาป้ายนะคะเพื่อนๆนี่นะก็เป็นหนุมานอมพระพรานะคะ นี่ก็จะเป็น จอมทัพค่ะสวยๆใบแดงๆสดๆเลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็ยังปกติดีอยู่นะคะ ยังไม่มีใบเน่า หรือว่าเชื้อรากินนะคะ เพราะว่า โซนนี้นะคะ เราจะดูได้บ่อยนะคะ แล้วก็พอเห็นใบไหม้หรือว่าใบที่ว่ามันเริ่มแก่แล้วเราก็ดึงออกเลยนะคะเพื่อน นี่ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ กับบอนสีหลังฝนตกของเรานะคะ วันนี้เราไม่ได้มาทำคลิปแนะนำอะไรเลยนะคะ เราพามาดูเฉยๆนะคะ แล้วก็พามาดูการดึงหรือว่าการเก็บกิ่งก้านบอนสีใบบอนสีที่ว่าเริ่มมีอาการ เหี่ยวแห้งกิ่งก้านแก่นะคะ เราก็ต้องดึงออกเลยนะคะเพื่อนไม่งั้นมันก็จะทำให้เกิดการเน่าติดใบอื่นไปด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ